ชอบเสียงนุนิวมาก มันดูเป็นภาพ slow อ่ะ เออ ฟังแล้วแบบนึกภาพตามอ่ะ มันดูเป็นภาพ slow เป็น moment slow อ่ะ
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีค่ะพบกับ Overload คนอย่างเราวันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ประกอบ ละครเรื่องคุณชายนั่นเอง ซึ่งอยู่ในช่องวัน 31 นะคะ ก็จะเป็นละครเรื่องใหม่ ที่พี่ฟิล์มเล่นด้วย และเพลงนี้ชื่อเพลงว่ารักแท้ ซึ่งสาเหตุที่ react ก็เพราะว่านุนิวร้อง <laughs> ก็ยังไงก็ฝากติดตาม reaction เพลงนุนิวได้ที่นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดู MV นี้กัน ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยนะคะ โอ้โหน้ำตาอ้าวเขาเล่นกับพี่คนนี้เหรอ โอ้ยเมื่อกี้แบบมีน้ำตาลปั้นโอ้ยตรงตรง ว้าว
ระยะทางไกล
คือแบบหันหน้ามาพร้อม โอ้โหหันหน้ามาแล้วแบบแสงสว่างโอ้โหแบบสวยมากนุนิวลูก
ของ
เดี๋ยวขอปิดคำบรรยายอันนี้ก่อน
ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่
ชุดสวยอ่ะ แบบเข้ากับฉากเลยอ่ะ
รักไม่เคยแพ้ อะไร ถ้าทั้ง
มีฟุตละครเข้ามาด้วย
ข้างกันรักที่จบลง
โหแอบในโอ่ง
รักกันยังไม่มากพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอม
ชอบเสียงนุนิวมาก เสียงเพราะอ่ะ เสียงแบบ เออ มันดูแบบกังวานในข้างในอกอ่ะ
ชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอ
โอ้ เพราะมาก
ไว้ให้นานเท่านาน
โอ้ยชอบท่อนนี้
ความรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่า
ใจเราใกล้กว่านั้น
แม้ว่า
แต่ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกัน
ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด
เฮ้ยชอบจิว เฮ้ยดีนะ คือเพลงแบบ เพลงมีเนื้อหาที่มีแบบเนื้อหาที่เข้าใจง่าย แล้วก็เนื้อหาที่แบบลึกซึ้ง เออแล้วประกอบกับเสียงของนุนิวจะมีความแบบ อันเนี้ยไม่ได้เศร้า แต่รู้สึกว่ามันพราวแบบมันอิ่มเอม มันกังวานในอกอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วท่อนฮุกอ่ะเป็นท่อนที่แบบ จำได้ง่ายด้วย แล้วก็ มันดูแบบ มันดู <laughs> แบบฟังง่ายดีอ่ะ
ฉันมีเธอ ไม่ว่าเราต้องเจอเรื่อง
มันจะมีความแบบไม่ได้เว้นหายใจด้วยนะ เออถ้าฟังดีๆ
เท่านั้นพอสิ่ง เดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่าย
เธอยอมแพ้พ่าย ท่อน pre-hook อ่ะชอบ
ต้องการ
ใจเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเป็นหัวใจ แต่แค่ที่เธอยังรักฉันก็ยังรักเธอเธอ
คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ
โอ้โห เธอ มันดูเป็นภาพ slow อ่ะเออ
พบเจอเธอ
ฟังแล้วแบบนึกภาพตามอ่ะมันดูเป็นภาพ slow เป็น moment slow อ่ะ
ฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่าน
ผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใดเนี่ยมันจะหายใจแบบหายใจปูด หายใจอึบหนึ่งแล้วก็ร้องแบบ ไหลไปไหลไปไหลไป อุ้ยมีภาษาจีนด้วยนะ
ฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่าน
หายใจ หายใจ ไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่าเนี่ยเออมันดีอ่ะชอบ
สิ่งใด
เสียงคือดีมาก แล้วเราชอบท่อน pre-hook เออก็จะเห็นแบบ moment ตัวละครว่าในเรื่องนี้มีสองคู่มีคู่พระเอกกับนางเอกแล้วก็มีคู่ ตรงๆกับ ใครนะเราจำชื่อไม่ได้นั่นแหละก็สามารถติดตาม ละครเรื่องคุณชายได้ที่ช่องวัน31นะคะแล้วก็ฝากเพลงใหม่ของนุนิวด้วยเพลงรักแท้นะคะ ก็แล้วก็ฝาก reaction นี้ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ